เจริญพรเช้านี้ การเดินจงกรมตอนเช้าๆในวันฝนตกแบบนี้ นอกตัวอาคารก็ดีเพราะว่า ก็จะได้สูดอากาศแบบที่มีสายฝน อาจจะมีความชื้นนิดๆแต่เมื่อในขณะที่เราเดินไป ในแต่ละวันนี้ก็จะ พยายามหาวิธี ฝึก เพื่อให้สติได้อยู่กับตัว จะทำมากทำน้อยก็ขอให้ทำเถอะท่าน แม้การเดินและมีสติรู้ในขณะที่เรากำลังเดิน เท้าซ้ายเท้าขวาย่าง ยกย่างเหยียบ เป็นการเดินแบบสบายๆในเช้านี้ไม่ได้เน้นความช้าและละเอียดมากเกิน เพราะว่าตีสามกว่าๆ ตีสี่ ก็ยังเป็นช่วงที่บางครั้งจิตมันยังสลึมสลือก็เดินเร็วนิดหนึ่ง การปรับให้เข้ากับ ธรรมชาติในปัจจุบันก็ดีกว่า การที่จะต้องไปยึดติดในรูปแบบ การทำงานทุกอย่างก็เช่นกันรูปแบบที่เป็นมาตรฐานก็มีแต่ก็ต้องดูว่าจริตของเราเหมาะกับการทำงานอย่างไหน ทำแบบไหนแล้วมีความสุขทำแบบไหนแล้วเกิดความสำเร็จก็ทำอย่างนั้นเถิดเจริญพรเช้านี้ท่านทั้งหลาย